อ่าวันนี้ จะมาแชร์ความรู้ดีๆ กับพืชชนิดหนึ่งที่ทั่ว ทั่วทุกพื้นที่ก็รู้จักแล้วก็รู้สรรพคุณของเขาดี แต่นี้จะมานำมาเสนอให้ มีไว้ หามาปลูกมาอะไรไว้ที่บ้าน เพราะเขาจะมีทั้งความสวยงามทั้งประโยชน์ทั้งสรรพคุณทางยา สมุนไพรตัวนี้ก็คือว่านหางจระเข้ คือ ที่เลี้ยงไว้เนี่ยไม่ได้รดน้ำเลยนะสามสี่เดือน อยากให้มีไว้หลายๆบ้าน ก็รู้จักกันสรรพคุณก็ไม่ต้องไปพูดถึง อย่างถ้าเกิดเราเกิดโดนน้ำร้อนลวกไฟไหม้อะไรเงี้ยเราก็จะหาใช้ในบ้านได้ทันทีนอกเหนือจากยาสามัญประจำบ้านต่างๆที่น่าจะแนะนำก็คือ อยากให้ปลูกหนึ่งว่านหางจระเข้ สองว่านมหาการ และสามรางจืดที่บ้านปลูกไว้ประจำปลูกอยู่อยู่ตลอด สรรพคุณทางยาว่านหางจระเข้ก็ ปัดไปไม่ต้องพูดถึง ตัวต่อมาว่านมหาการตัวนี้ ช่วยยับยั้ง ดับปลุกพิษ สัตว์เลื้อยคลานชนิดที่ไม่รุนแรงนัก อย่างงูบางชนิดเนาะไม่เอ่ยชื่อบางชนิด ตะขาบแมงป่องเนี่ย ว่านมหาการโขก ผสมเหล้าขาวโปะที่บาดแผลทันที ช่วยดูดยับยั้งพิษเห็นกับตาตอนเด็กๆปู่ก็ทำให้เพื่อนบ้าน เป็นยางออกมาเลย ก็ลองไปเซิร์ชดูเอาว่านมหาการ ว่านมหาการ <laughs> แล้วก็รางจืดรางจืดนี่ ทนด้วย แล้วก็ บ้านใครที่ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่ะ มันยับยั้งช่วยถอนพิษ ถ้าไม่หนักนักนะ ในเรื่องของ โดนยาเบื่อยาเมา นอกจากจะเป็นวิธีการต่างๆที่ หลายคนก็อาจจะรู้ รางจืดที่ใช้ได้ผลเอาใบมาโขกๆคั้นแต่น้ำกอกเลย ถ้าโดนมายังแบบ สดๆร้อนๆหายรางจืดเนี่ย สำหรับว่านหางจระเข้ก็ ที่มาแนะนำคือนึกได้ว่าเออ หลายบ้านอ่ะเขารู้จัก แต่ก็ไม่ค่อยหาปลูกกัน ก็เลยตรงนี้มีแต่ว่านหางจระเข้รางจืดมันอยู่ที่บ้าน ก็มหาการอยู่ที่บ้านก็เลยมีที่ทำงานก็เลย อยากจะแบ่งปันความรู้ดีๆ ว่ามีพืชสมุนไพรบางตัวละเราควรมีไว้ที่บ้าน เพราะคนไม่เลี้ยงหมาก็เลี้ยงแมวแล้วคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวส่วนมาก ถ้าอีกบ้านเลี้ยงหมาอีกบ้านเลี้ยงแมวไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเหลากันเท่าไหร่เนาะ แต่นี่ก็ไม่ได้ว่าให้ไปเกลียดชังกันนะ แต่มีติดไว้มันดี เนี่ยสุนัขที่เป็นอ่า เกี่ยวกับพวก อะไร เป็นเชื้อราเป็น อ๋อเขาเรียกอะไร เป็นโรคผิวหนังของหมาแมว ว่านหางจระเข้ก็ช่วยได้ ปอกเปลือกเนี่ย คั้นเอาแต่น้ำ หรือว่าผ่าซีกเลยให้เห็นเนื้อน้ำยางเลยแล้วก็ทา ทาที่เป็น เป็นผิวหนังเขาอีกเขาเป็นติดเชื้อผิวหนังอะไรของเขาแหละ มันจะช่วยได้ เพราะเป็นสมุนไพรโดยธรรมชาติเนาะโดยธรรมชาติของเขา แล้วถ้าเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้ เราก็เลี้ยงฟอร์มให้มันสวยอันนี้มันแน่นไป เนี่ยพอโตต้น เนี่ยต้นขนาดเนี้ยเราก็ดึงออกเลยนี่มันแน่นเยอะแยะผมก็มัวแต่ทำแต่ไม้ดอกอย่างอื่นอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเห็นว่ามันทน ก็อย่างเงี้ย แล้วก็ไปใส่กระถางกระถาง สองนิ้วสามนิ้วเนี่ยก็ไปตั้งบนโต๊ะ โต๊ะคอมโต๊ะกับข้าวอะไรก็ก็เป็นที่พักตาได้อย่างก็สวยไปอีกแบบนึงนี่มันแน่นกัน เนี่ย มีไว้ดีแต่คนส่วนมากจะมองข้าม เราก็ไม่กล้าไปบังคับให้เขามีเนาะ แต่เห็นว่าเออโลกโซเชียลมันมีเราก็เอามาบอกเพราะบางคนบางท่านก็ ยังไม่รู้จักก็ยังมีเยอะแหละยังไม่รู้จักสรรพคุณแล้วก็ เป็นคนชอบเล่นต้นไม้เล่นอะไร ก็ ไปหาซื้อหรือไปแบ่งเพื่อนบ้านมาครับ อยู่ใกล้ๆผมก็ให้ได้ให้ฟรี เนี่ยเอาไปใส่โต๊ะยกกระถางเล็กๆสวยๆเซรามิกหรือพลาสติกอะไรก็ก็เป็นมุมพักสายตาได้ ทำคอมเล่นคอมไม่เหนื่อยก็หันมามองต้นไม้อะไร แล้วก็ได้ประโยชน์ได้สรรพคุณ ส่วนรางจืดอ่ะ ก็ไปหาเอาตาม ตลาดต้นไม้ ตกคงหาไม่ยากอ่ะที่จันทร์น่ะเยอะ ไปขอเขาเอาแต่รางจืด จะบอกอย่างนะถ้ามันเลื้อยต้องคอยบังคับนะอุปเข้าไปเร็วเลยขึ้นขึ้นต้นตีนเป็ดผมขึ้นสูงพันไปไกลเลย ต้นรางจืดอ่ะ ที่ใบข้างล่างก็จะแก่ แก่ก็ต้องไปเอาใบกลางๆอ่ะจะมีประโยชน์เยอะ อ่า สรรพคุณทางยากลางๆเหมือนใบหนุ่มๆสาวๆเหมือนหนุ่มๆสาวจะแข็งแรง ใบข้างล่างล่างก็จะแก่ก็มันก็ใช้ได้แต่มัน ประโยชน์และคุณสมบัติเขาอาจจะอาจจะน้อย เนี่ยมีไว้ดี มีคนเคยมาหาเรื่อย อุ้ยมีรางจืดเอ้ยมี ว่านหางจระเข้ไหมนะมีมีหางจระเข้ไหมลุงถามเป็นไงโอ้เมื่อกี้ไปจับในครัวโดนกระทะร้อนเอายาสีฟันอ่ะเขาไม่ได้เอามาก็เลยหามาไว้ พอฉุกเฉินนะไอ้ของใกล้ๆตาใกล้ๆตัว มันก็หากันไม่ค่อยได้นะ ทีก็ไม่ได้หาไม่ใช่หาไม่ได้ไม่ได้หาไม่ได้เตรียมไว้ นี่ก็มีไว้เนี่ย อ่ากระชายก็แอบปลูกไว้ข้างหลัง กระชาย เป็นยาหมดแหละกินได้ด้วยสมุนไพรด้วยเป็นยาด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้เนาะ สมุนไพรสวยด้วยเป็นยาด้วย ก็ท้ายคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆมีสาระ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม